สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงชื่อของนักมวยปล้ำที่โด่งดัง หรือว่ายิ่งใหญ่เป็นลำดับต้นๆของวงการเนี่ย มันก็แน่นอน 100% ว่าจะต้องมีชื่อของ Hulk Hogan รวมอยู่ในนั้นด้วย โดยถ้าย้อนกลับไปในยุค 80 เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นยุค Hulkamania ครองเมืองได้เลยนะครับ นี่คือนักมวยปล้ำอันดับหนึ่งในยุคนั้นชนิดไม่มีใครเทียบ แฟนๆเนี่ยชอบกันให้ลืม แม้แต่คนที่ไม่ได้สนใจมวยปล้ำยังรู้จัก ปู่ฮอกอาจจะไม่ใช่นักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าวัดในแง่จำนวนนะ โดยปู่จะเน้นไปที่รางวัลใหญ่ๆเบิ่มๆเท่านั้น อย่างการเป็นแชมป์ WWE 6 สมัย เป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble 2 ครั้งติดต่อกัน รวมถึงการได้เข้า Hall of Fame ถึง 2 ครั้งด้วย แต่แล้วปี 2015 เมื่อมีการขุดคลิปเสียงขึ้นมาแฉว่าเมื่อปี 2007 เนี่ย ปู่เคยใช้คำพูดเหยียดเชื้อชาติ WWE ก็ไม่รอช้า ไล่ตะเพิดปู่ออกจากสมาคมอย่างไว ก่อนจะกลับมามีตัวตนอีกครั้งในปี 2018 สำหรับเรื่องคลิปเสียงที่ถูกแฉเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจกับพฤติกรรมดังกล่าวของปู่นะครับ เพราะสำหรับคนใกล้ตัว คนในวงการ หรือแฟนๆที่ติดตามมวยปล้ำใกล้ชิดประมาณนึง ก็จะทราบกันดีว่านิสัยใจคอของปู่นั้นเป็นยังไง ซึ่งมันก็ล้วนสร้างความเอือมระอาให้กับเพื่อนร่วมงานไม่น้อย ถึงขั้นเมื่อถูกถามไถ่แต่ละคนก็ไม่คิดที่จะปิดบังความรู้สึกอันจริงใจที่มีต่อปู่กันเลยล่ะครับ และนี่คือนักมวยปล้ำที่เคยออกมาสับ Hulk Hogan จนเละไม่มีชิ้นดี Bret Hart ย้อนกลับไปในปี 93 ตอนนั้นป่าวินมีความตั้งใจอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ ที่จะให้ Bret Hart กลับมาคว้าแชมป์ WWE ให้ได้ครั้งอย่างรวดเร็ว หลังจากที่แพ้เสียแชมป์เส้นนี้ไปให้กับโยโกซูน่าในแมตช์คู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ 9 ก่อนที่โยโกซูน่าจะเสียมันไปให้กับ Hulk Hogan หลังจากนั้นอีกทีในอีกไม่กี่นาทีต่อมานะครับ แต่แผนการที่ว่าก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อปู่ปฏิเสธที่จะแพ้กับ Bret Hart ชนิดหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ยอมเด็ดขาด ระหว่างการพูดคุยในรายการ Calgary Sun เมื่อเดือนธันวาคม 2021 Bret Hart ได้พูดถึงปู่ฮอกแบบแสบซีดเอาไว้ประมาณนี้ครับ เมื่อมองย้อนกลับไปในสมัยที่มวยปล้ำยังเป็นโชว์ของ Hulk Hogan เนี่ย เขาสูงถึง6ฟุต8นิ้วเลยนะ แต่เขาไม่รู้จักการใส่ท่า headlock เขาทั้งไม่รู้วิธี clothesline รวมถึงการทำ body slam ด้วย นอกจากนี้นะครับ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับแบรนดอนวอลเกอร์เมื่อเดือนมิถุนายน 2021 Bret Hart ก็ได้แสดงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อปู่อีกครั้งหนึ่งโดยบอกว่าปู่เนี่ยไม่เคยทำอะไรให้ใครในวงการเลย นอกจากตัวเอง The Godfather The Godfather หรือนักมวยปล้ำที่มีชื่อจริงว่าชาวไรท์เมื่อย้อนไปในสมัยวันวานเนี่ยก็คือหนึ่งในคนที่เคยร่วมงานกับ Hulk Hogan มาแล้วนะครับ ในสมัยที่ขึ้นปล้ำภายใต้ชื่อปาป้าชังโกที่ไปพัวพันกับปู่ในแมตช์คู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ 8 เมื่อปี 92 โดยหลังจากที่แมตช์จบลงไปแล้วเนี่ยทั้งปาป้าชังโกและซิดจัสติสที่กำลังร่วมกันมอบสาบาทาให้ปู่อย่างเมามัน ก็ถูก The Ultimate Warrior เปิดตัวออกมาจัดการช่วยชีวิตปู่เอาไว้นะครับ หลังจากวันเวลาล่วงเลยผ่านไปประมาณ 30 ปี ชาวไรท์ก็ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกของตัวเองในตอนนั้นในพอดแคสต์ Midnight Hustle โดยบอกไว้ประมาณนี้ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังหย่ากับเมีย ดังนั้นไม่ว่าจะโฮแกน วอริเออร์หรือว่าซิดพวกแม่งไม่มีความหมายอะไรกับผมเลย ผมไม่แคร์โฮแกน เขาไม่ใช่เพื่อนผม ยังไงก็ไม่ใช่ มันไม่สำคัญด้วยซ้ำ เขาไม่ใช่คนดีอย่างที่คนอื่นคิด ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 2021 ชาวไรท์ก็เคยเผยถึงความรู้สึกที่มีต่อปู่อีกแล้วนะครับ คราวนี้มาจากการให้สัมภาษณ์กับเจมส์โรเมโรแห่ง WSI โดยบอกว่าถ้าเอาปู่ไปเทียบกับ The Rock หรือว่า Stone Cold Steve Austin เนี่ย ทั้งสองคนเป็นคนดี ชนิดทิ้งห่างปู่แบบไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะครับ Sycho Sid ยังอยู่กันที่แมตช์คู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ 8 นะครับ แต่คราวนี้เป็นความรู้สึกของคู่ปล้ำของ Hulk Hogan อย่าง Sycho Sid Sid Justice หรือซิดวิเชียสแล้วแต่จะสะดวกเรียก โดยแมตช์การปล้ำในวันนั้นจบลงด้วยการชนะฟาวของปู่นะครับ หลังถูกผู้จัดการของซิดอย่างฮาวิวิปเปอร์แมนขึ้นมาก่อกวน แต่นี่ไม่ใช่แผนเดิมที่ถูกวางไว้นะครับ เพราะจริงๆมันจะต้องมาจากการก่อกวนของปาป้าชังโก้ แต่ดันเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยขึ้นมาทำให้ปู่และซิดต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ากันไป ระหว่างการพูดคุยใน High Sport Wrestling Network เมื่อเดือนพฤษภาคม 2021 ซิดได้ออกมาชื่นชมปู่ยกใหญ่เลยนะครับ บอกว่าการทำงานร่วมกับปู่นั้นเป็นอะไรที่แย่มาก โดยบอกไว้ประมาณนี้ แมตช์กับโฮแกนในคืนนั้นมันเป็นอะไรที่แย่มาก โฮแกนเป็นคนทำงานที่โคตรห่วย ผลก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น นอกจากนี้ซิดยังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ว่าที่เข้ามาอยู่ในวงการมวยปล้ำเนี่ย ก็เพราะว่าเรื่องเงินเท่านั้น ไม่ได้มีใจรักธุรกิจนี้เลยสักนิด ดังนั้นการได้ไฟกับอภิมหาซูเปอร์สตาร์อย่างปู่ฮอกเป็นคู่เอกในโชว์ที่ยิ่งใหญ่อย่าง WrestleMania เนี่ย จึงไม่ได้มีความหมายใดๆกับซิดเลยครับ CM Punk ถ้าพูดถึงเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านอย่างเผ็ดร้อนเนี่ย มันจะขาด CM Punk ไปได้ยังไง ซึ่งพังก็คือนักมวยปล้ำอีกคนหนึ่งที่เคยออกมาสับ Hulk Hogan ซะเละเป็นโจ๊ก แม้ว่าปู่จะได้ชื่อว่าเป็นซุปตาเบอร์ใหญ่ลำดับต้นๆของวงการก็ตาม เป็นตัวทำเงินทำทอง ขึ้นปล้ำเมื่อไหร่แฟนๆก็พร้อมควักกระเป๋าจ่ายเข้ามาชมเมื่อนั้น แถมยังได้เข้า Hall of Fame ถึง 2 ครั้งต่างหาก ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับแบรนดอนวอลเกอร์ พังให้คำนิยามปู่ว่าเป็นไอ้ขี้แพ้ พร้อมกันนั้นยังหยิบยกไปเปรียบเทียบกับ Stone Cold Steve Austin ด้วย โดยพังบอกไว้ประมาณนี้ คุณสามารถแย้งได้ว่า Hulk Hogan เป็นซุปตาที่ยิ่งใหญ่กว่าสตีฟออสติน แต่เมื่อพิจารณาถึงช่วงเวลา ยุคสมัย รายได้ และสิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าโฮแกนคือไอ้ขี้แพ้ ย้อนกลับไปในปี 2019 เนี่ย พังก็เคยกล่าวโจมตีปู่แบบเจ็บจี๊ดมาแล้วนะครับ โดยบอกว่าในวัยเด็กเนี่ย รอดดี้ไพเพอร์คือนักมวยปล้ำที่ตัวเองชื่นชอบ คนสัมภาษณ์ก็เลยถามความเห็นพังเกี่ยวกับปู่ฮอกนะครับ พังเลยตอบไปว่าตัวเองไม่ใช่โอชิของปู่ แถมความชื่นชอบที่มีอยู่น้อยนิดก็ยังลดลงไปอีก หลังมีการพูดคุยกับปู่แบบส่วนตัวนะครับ Jesse Ventura ความขัดแย้งระหว่าง Jesse Ventura กับ Hulk Hogan ต้องย้อนกลับไปในยุค 80-90 นู่นเลยนะครับ Jesse Ventura คืออดีตนักมวยปล้ำและเป็นอดีต commentator ด้วย ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยพยายามที่จะตั้งสหภาพแรงงานสำหรับนักมวยปล้ำแบบที่ไม่ให้ป๋าวินรู้นะครับ ซึ่งคนที่คาบเอาความลับนี้ไปบอกป๋าก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคนนั้นก็คือปู่ฮอกนั่นเองครับ เอริกบิชอปอดีตประธานของ WCW คือคนที่ออกมาเผยถึงความไม่ชอบใจที่ Jesse Ventura มีต่อปู่ฮอกนะครับ ในรายการ 83 Week Podcast เมื่อเดือนตุลาคม 2021 โดยเมื่อย้อนกลับไปในช่วงที่ปู่ย้ายมา WCW เมื่อปี 94 เนี่ย เอริกบิชอปเผยว่า Jesse Ventura มักจะเหน็บแนมปู่ไว้ประมาณนี้ เราเริ่มมีขวัญกำลังใจที่ดีจากการที่โฮแกนย้ายมา มันทำให้เรามีความหวัง จากนั้นก็มีคนปากเสียที่พร้อมพูดจาแย่ๆกับทุกคนและทุกสิ่ง ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะเขาเกลียดโฮแกน เขาทำตัวไม่เหมาะสมในช่วงเวลานั้น นอกจากนี้ริกบิชอปยังเชื่อด้วยว่า Jesse Ventura เนี่ยไม่เหมาะกับค่าจ้างมูลค่า 500,000 เหรียญของ WCW ในช่วงเวลานั้นนะครับ โดยครั้งหนึ่งเนี่ยทั้งสองฝ่ายเคยมีปัญหากัน เนื่องจาก Jesse Ventura เผลอหลับที่หลังเวที ขณะที่ WCW มีการบันทึกเทป ตกลงข้อนี้ว่าปู่หรือว่าใครกันแน่วะเนี่ย และนี่คือนักมวยปล้ำที่เคยออกมาสับ Hulk Hogan จนเละไม่มีชิ้นดี มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากให้ทุกคนจดจำเราแบบไหน อยากให้คนชื่นชมลับหลัง หรือคนด่าสาปแช่งอย่างคอนเทนต์ที่ว่ามาก็เลือกกันตามสะดวกเลยนะครับ และเนื่องจากเป็นข้อมูลกึ่งๆย้อนยุคเนี่ย ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดจริงๆ ก็ต้องย้ำเรื่องการขออภัยไว้ทีนะครับ มีข้อมูลอยากเสริมเพิ่มเติมตรงไหนจัดมาได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ